สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับวันนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่ากับ ST125 d a x นั่นเองนะครับเจ้าหมาน้อยวะวันนี้นะผมเพิ่มตัวนี้เลยนะครับเป็นตะแกรงหน้านะครับสำหรับใช้งานอเนกประสงค์ที่มากขึ้นและสิ่งที่ขาดไม่ได้ของ d a x เลยก็คือตัวกันรอยนะครับกันรอยถังน้ำมันนะครับถังตัวถังนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นครอบเรือนใหม่นะครับผมเลือกเป็นสีน้ําเงินเข้ากับสีรถว้าทุกอย่างเป็นสีน้ําเงินนะครับสวยงามมากนะครับอ่าคันนี้สิ่งที่ผมเพิ่มเลยนะอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวตะแกรงหน้านะคือตะแกรงเนี่ยผมว่าโคตรหนักคือหนักมากเหล็กยางหนานะครับหวังว่าจะใช้ประโยชน์ได้แต่ความที่รูมันใหญ่มากมันใส่ได้แค่กระป๋องโคก้กกระป๋องเบียร์แล้วก็อาจจะต้องหาอะไรมารองสักเล็กน้อยนะครับ ต่อมาที่ตัวกันลายกันรอยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ Revolution นะครับเฮ้ยแต่งานดีนะงานดีหนาแข็งแรงมากนี่ดูความหนาของมันนะครับตัวนี้หนามากเลยนะครับราคาอยู่2,300บาทนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวครอบครอบเลื่อนใหม่นะครับจริงๆมันไม่มีอะไรเลยมันแค่ครอบตัวนี้เองเพิ่มความสวยงามรอบๆเลื่อนใหม่เดิมมันเป็นพลาสติกสีสีเงินๆนะครับ เป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเป็นอลูนะก็เพิ่มความสวยงามแข็งแรงขึ้นไหมไม่เกี่ยวไม่ได้มีอะไรแตกต่างแค่ดูสวยขึ้นก็ดูสวยขึ้นแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าดูสวยขึ้นแล้วก็ตัวนี้ก็คือตะแกรงตะกร้าหน้ารถจุดยึดมี4จุดนะครับจุดนี้แล้วก็จุดนี้อ่าก็ให้ที่เบียร์วบุยลำนะครับจัดการให้คือดีมากดีมากใช้เวลาหืองานเขายุ่งนิดหนึ่งนะครับประมาณ2ชั่วโมง ก็จอดทิ้งไว้แล้วก็โทรตามเรียบร้อยดีมากนะครับไม่แพงด้วยค่าบริการคือผมถือว่าสวยงามมากนะครับไม่เกิน2 0บาทอ่บาทดีจริงๆร5 0บาทเท่านั้นในการติดตั้งอุย้ยช่างด็บริการดีนะครับที่เบียร์ไวบุร์รับนะครับแนะนำนะใครมีรถมีอะไรก็เอามาแต่งที่นี่ได้มีค่าแรงเล็กๆน้อยๆนะครับช่วยเหลือกันอุปก,กรณ์เราไม่ครบสำหรับคันนี้มีของแต่งเพิ่มมาตอนนี้3ชิ้น3อย่างนะครับอันนี้1 2แล้วก็ตะก้าตะแกง3นะครับสิ่งที่อยากให้ติดแน่ๆเลยผมว่าอันนี้แน่นอนนะครับชัวรเพราะว่าไม่งั้นนะ่ตัวถังของท่านจะมีรอยนะเราก็เซฟตรงนี้ไว้ก่อนแล้วก็สวยงามด้วยนะครับแต่ราคาตัวนี้มีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันจนถึงหลักหลายพันนะครับตัวนี้2องพตัวนี้1 2 0 0บาทตัวนี้1 0 0 0มัง้งเออพันพันนิดๆน,น,นะครับก็ เป็นของแต่งตามใจตามราคาตามกําลังซับแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะผมมารีวิวแค่แค่การติดตั้งเพิ่มเติมนะครับสําหรับเจ้า d a กเอสซีคันนี้ก็จะดูดูโอเคขึ้นไหมนะนะผมว่าดูโอเคขึ้นนะครับดูดูดูค่อยค่อย,อยมีประโยชน์ใช้สอยขึ้นมาหน่อย <c oughs> คือเดิมมันก็ไม่มีอะไรเลยเหมือนที่ผมบอกนะครับคือใต้เบาะมันมันไม่มีอะไรนะครับมันมีแค่ถังน้ำมันเปล่าๆกับถัาางน้ำมันนะครับนี่เปิดเบาะให้ดู มันสามารถสามารถใส่ของได้เท่ากับศูนย์นะครับก็ <g ül> ตามนั้นแหละนะฮะมันก็ไม่รู้จะใส่อะไรใช่ไหมมันเป็นถังน้ำมันเป็นตัวถังนะครับสําหรับนี้ผมก็เลยติดตั้งตะกร้าตะแกรงนะครับแต่แต่มันก็ใหญ่มากรูมันก็แทบใช้อะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับเอาว่าพอมีได้ใส่นะกระป๋องนู่นนี่นั่นนะกระป๋องกระป๋องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใส่ได้ใส่ได้ ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่การขับขี่ดีเหมือนเดิมนะครับขับสนุกเหมือนเดิมนะครับรถเกียร์ก็ไม่ได้สมูทเหมือนรถสายพานรถเกียร์ออโต้นะต้องเข้าใจโอเคนะครับสําหรับคลิปนี้มาคุยกันเล็กๆๆน้อยอัปเดตของแต่งนิดหน่อยนะครับไม่ให้เสียเวลาท่านใดมีคอมเมนต์สนใจสอบถามติชมยินดีรับฟังครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ